สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำหวานในวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .2 นะคะ นักเรียนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไรกันไปคะนักเรียน ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไร เรื่องร่างกายของเรานะคะ มีคำศัพท์เพิ่มเติมเลย มีหลายคำเลยนะคะ ไม่รู้นักเรียนจะจำได้หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะเรียนเรื่องเดิมนะคะ แต่มีคำศัพท์เพิ่มเติมให้นักเรียนด้วยนะคะ ไปทบทวนก่อนว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เรามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะนักเรียน ขอโทษทีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียน เราทำแบบฝึกหัดอันนี้ไปใช่ไหมคะนักเรียน คุณครูจะทบทวนคำศัพท์ให้เฉยๆนะ คุณครูจะทบทวนคำศัพท์ให้ arm แขน hand มือ finger นิ้วมือ toes นิ้วเท้า leg ขา feet เท้า body ตัวนะคะ อันนี้ครูทบทวนคำศัพท์ให้เฉยๆนะคะนักเรียน เราทำไปแล้วครั้งที่แล้ว แล้วก็มี mouth ปาก nose จมูก face หน้านะคะ eye ตา elbow ข้อศอกนะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ ear หู แล้วก็ head ศีรษะนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนคำศัพท์ให้ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาเรียนเรื่องสี เอ๊ะ สีมันเกี่ยวกับอะไรกับ ร่างกายของเรานะคะ เดี๋ยวเราเรียนเรื่องสีก่อน พอสีจบปุ๊บเราก็จะได้รู้แล้วว่าสีมันเกี่ยวอะไรกับ สิ่งที่เราจะต้องเรียนนะคะนักเรียน ให้นักเรียนนำสมุดวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมา เขียนวันที่เดือน พศ ให้เรียบร้อย เขียนคำศัพท์ vocabulary เหมือนคุณครูเลย แล้วก็ color สีนะคะ ข้อที่1 brown นะคะ อ่านว่า brown นะคะ สีน้ำตาล นักเรียนเขียนสวยๆนะคะ คุณครูลบ คุณครูไม่มีลิควิดลบนะคะ นักเรียน เรียนก็เขียนสีน้ำตาล green สีเขียว yellow สีเหลือง white สีขาว นักเรียนสามารถเขียนคำอ่านลงไปข้างหลังได้นะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะคะ คุณครูไม่ได้เขียนให้มา นักเรียนสามารถเขียนได้ อีกรอบหนึ่งนะคะ color สี brown สีน้ำตาล green สีเขียว yellow สีเหลือง white สีขาว Black สีดำ Red สีแดง Orange สีส้ม Blue สีฟ้า Purple สีม่วง Pink สีชมพู แล้วเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จดลงใส่สมุดเลย10คำนี้นักเรียนก็จดลงใส่สมุดนะคะ เพื่อเราจะได้รู้คำศัพท์นะคะ ต่อมาให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษขึ้นมา แล้วทำไมคะทำตอนที่ 5 นะคะ เขาให้ฟังแล้วก็ระบายสีนะคะ นักเรียนไม่ต้องฟังนะคะ แล้วก็ระบายสีตามที่เขาบอกข้างล่างนี้เลยนะคะ สีตามนี้เลย ผู้หญิงคนนี้ผมสีน้ำตาล ตาสีฟ้า ให้นักเรียนระบายสีผมสีน้ำตาล ตาสีฟ้า หมายเลข2 ผมสีดำ ตาสีน้ำตาล นักเรียนก็ระบาย หมายเลข3 ผมสีทอง ตาสีเขียว หมายเลข4 ผมสีฟ้า ตาสีแดง เสร็จแล้วนักเรียนก็ระบายแบบนี้เลยนะคะ ให้เรียบร้อยเนาะ ต่อไปข้อ 6 ข้อ 6 เขาให้อะไรคะ เขาให้เติมตัวเลขลงไปนะคะ นักเรียนเติมลงไปตามคุณครูได้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฟังเนาะ A คือ 2 B คือ 4 C คือ 6 D คือ 5 E คือ 1 แล้วก็ F คือ 3 ให้นักเรียนเติมตัวเลขตามคุณครูไปได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะ ส่วนข้อที่ 7 นะคะ เขาให้ติ๊กถูกกับติ๊กผิดนะคะ เกี่ยวกับ ร่างกายของเรานะคะ ให้นักเรียนวาดรูป ตัวเองก่อนนะคะ วาดรูปตัวเองลงไปในตรงนี้นะคะ ช่องนี้ แล้วนักเรียนก็มาดูอันนี้นะคะ เรียนมาดูตรงนี้ brown hair brown hair ก็คือ hair ก็คือ ผมนะคะ brown ก็คือผมเรามีสีน้ำตาลจริงไหม ถ้าจริงนักเรียนก็ติ๊กถูก แต่ถ้าไม่จริงนักเรียนก็ติ๊กผิด ผมฉันสีดำนะคะ ไม่ใช่สีน้ำตาล นักเรียนก็ติ๊กผิดนะคะ นักเรียนก็วาดรูปตัวเองนะคะ ผมมีสีดำ นักเรียนก็ระบายสีดำ ถ้าใครผมมีสีน้ำตาล นักเรียนก็ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็ระบายสีผมตัวเองเป็นสีน้ำตาล green eye eye ขอโทษที ear นะคะ ไม่ใช่ eye ear ก็คือหู มีหูสีเขียวนะคะ นักเรียน เรามีหูสีเขียวไหมคะ ไม่นะคะ นักเรียนก็ติ๊กผิดนะคะ หูเราสีอะไรก็ระบายไป Yellow eye eye ตา ตามีสีเหลืองนะคะ ใครมีตาสีเหลืองก็ติ๊กถูก ใครไม่มีตาสีเหลืองก็ติ๊กผิดไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว or small nose nose ก็คือจมูก small ก็คือเล็ก มีจมูกเล็กนะคะ จริงไหม ถ้าจริงก็ติ๊กถูกนะคะ ไม่จริงก็ผิด ต่อไป a big mouth big ก็คือใหญ่ mouth ก็คือปาก ปากฉันใหญ่นะคะ จริงหรือเปล่า ฉันจริงก็จริง ติ๊กถูก ถ้าไม่จริงก็กากบาทผิดนะคะนักเรียน long legs long แปลว่ายาว legs แปลว่าขา ฉันมีขาที่ยาวจริงไหมจริง ฉันก็ติ๊กถูก ถ้าไม่จริงก็ติ๊กผิดนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนวาดรูปภาพตัวเองลงไปนะคะ แล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ ให้เรียบร้อยนะจบแล้วสำหรับวันนี้นะคะนักเรียน ก็ให้นักเรียนทำตามคุณครูบอกเลยนะคะ วันนี้มีโจทย์คำศัพท์เรื่องสีใช่ไหมคะ โจทย์คำศัพท์เรื่องสีมี10สีนะคะ แล้วก็มีทำแบบฝึกหัดข้อที่5 ข้อที่6 แล้วก็ข้อที่7นะคะ ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอของครูแล้วทำตามนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ ขอบคุณค่ะ